กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นส่องไฟก็ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ยสิได้อยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะหัวลมบ่นี่โอ้เฮาสิกลับกล้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอืมพุ่นนี่หัวลมวอยๆเด้อมื้อนี้เด้อยังขึ้นอยู่ไฟช็อตเมื่อเช้านี่สร้างเพิ่นก็ยังซ่อมอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่จั่งใดสายมันหลุดบ่คือยังเสียบบ่ได้อยู่เนาะเป็นตาซ่อมได้อยู่บ่เด้มื้อนี้สร้างเอ้ย
ได้อยู่ดอกไฟไฟบ่มา
<laughs> ไฟบ่มาบ่อืมสร้างว่าเนาะ
ยังขัวเดียวนี่แหละ
บ่ทางพุ่นต่อแล้วบ่
แม่น
อ๋อบ่ได้โทรถามทางพุ่นเนาะว่าไฟมาหรือบ่มาโทรถามมันบ่โซอยู่ก็เพิ่นบ่รับว่าไฟมาบ่อืม
มันบ่เห็นนะให้ขึ้นไปแทรกอยู่หัวเสามันก็บ่เห็นจัก
อ๋อแทรกใส่ก็บ่เห็นแสดงว่ามันบ่มาเนาะคันเราต่อผิดสายมันก็เป็นบ่
บ่ผิดแล้วบ่ได้บ่ได้ต่อสายใหม่
อ๋อแบบเราตอนเอาอันเก่าตลอดมาแล้วโอ้เดี๋ยวน้องๆเพิ่นมาแต่ซื้ออันน้ำว่าซั่นซื้อน้ำกินยังต่อบ่ได้อยู่แล้วอะไฟเอ้ยซุเจ้าไปทางพุ่นไฟมาอยู่บ่
เราก็บ่รู้เดะ เห็นเขาเปิดเพลงอยู่
มา
บ้านโพนสิมมีได้
โดย
ห่านเปิดเพลงอยู่ว่าซั่นคือสิบ่มาแต่ของเฮาแท้
อ่ะ เอาไผมาเราบอกเรา ถามว่าเปิดออกเบิดแต่มันสิปลงใหม่ขอขอปลง
โอ้เนาะสายมันเป็นสายเดียวกันบ่กับบอนอันนี้บอนอันเฮือนสะเพ็ญนี่
แล้วมันสิเป็นบัวดำ
ตัวใด
กับเฮือนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ทางนอกนี่สายเดียวกันบ่
กูบ่อยากเป็น
ที่ว่า
ก็บ่บ่รู้ว่าเพิ่นต่อต่อเส้นได้อะนะ
ดำ
อืม
แต่ว่าตาข่ายนี่อันเดียวกัน
บ่
ก็แบบ
แม่น เออโทรถามเช้าน่ะก็ได้
สาวไหน
อันที่ว่าตูบอยู่รุมอะนะ
สาวเพ็ญบ่
แม่น
อ๋อ
ในมาอยู่หันมาอยู่นี่ก็มาคือกัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคไฟบ่มาล่ะเบิดบ้านล่ะว่ะเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้มันต่อแล้วล่ะบ่บัดนี้
ต่อแล้วแล้ว
คันไฟคันไฟมามันบ่หุ่งเลยสิว่าแนวใดบัดนี้
ข้อยก็เฮ็ดให้มันจนมันฟูพู้นแหล้ว
เจ้าก็มาใหม่บ่
แม่นถูก
อ๋อเจ้าขี้ถ่าจนไฟมาเพิ่นบ่หรือว่าเจ้าสิเมื่อก่อน <laughs>
ไปถามหมู่ขึ้นมาหาพุ่นแหล้ว
โอ้สิให้หมู่มารับบัดนี้
เอ้าของจุมานำกันเด้อเพิ่นลงไปกับว่าโซเด้
โอ้เพิ่นย่างไปบัดไกลแล้วบัดนี้เนาะ
ให้เจ้าของเรือนแหล้วไปส่ง
หานอีหล่าให้เจ้าของเรือนไปส่งว่าซั่น
เว้าหยอกเลาแล้วก็ไปหาหมู่อยู่นั่นแหละ
<laughs> เอารถไผสมาพู้พู้อืม
รถไถสิมารับเรา
รับไปไส
รถใหญ่มาหับเนาะ
เจ้าเจ้าสิให้ไปส่งอยู่ไสอะนะ YouTube นี่บ่
บ่ค่อยสิย่างไปหาหมู่ให้หมู่ไปส่งก็ได้นำเขาเจ้าบ่มาก็เด้
อ๋อบ่บ่แล้วคันว่าไปส่งตู้ข้อยสิให้ลูกชายข้อยไปส่ง
บ่เป็นหยัง เออส่งตูบก็ได้
อันแล้วข้อยบ่โซเพิ่นว่าให้ข้อยเอาเงินให้เจ้าก่อนแล้วบัดนี้ข้อยก็โทรถามบ่เสียง
อืม
บ่โซว่าเอาให้เจ้า สองแสนห้า เด้อแล้วว่าจั่งซี้แหละ
แม่น
นั่นล่ะแล้วข้อยสิเอาให้เจ้าว่าข้อยก็คุยกับทางบ่เสียงแล้วเนาะ
เออลมกับเพิ่นบ่ได้ค่อยอันนั้นให้
โดย อ่าๆโอเคจักทางใดพ่อเฒ่าเพิ่นพ่อเฒ่าอยู่ทางใดเนาะ <laughs> พ่อเฒ่าเอ้ยมาพี่หน่อยเด้อ
เออเอาบ่เฒ่ามาเป็นอันนั้นนำ
<laughs> ตาดองเนาะเอิ้นเฒ่าดองกันอ่าเพิ่นต่อแล้วแล้วออกไฟยังบ่มาตาดองเอ้ย
ตัวแล้วไผไผรับ
ถ้าว่าไฟมาแล้วเพิ่นสิมาเบิ่งให้เพิ่นว่า
ยันไผรับ
เบิ่งให้เออ
อืมยันไผรับยันไผรับอยู่
อืม อืม
แต่ว่าไผบ่รับนี่มันแถวนี่เสียงมีแต่เสียงตู้แหละแถวนี้
ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยแทกเบิ่งหัวเสา
<laughs> มันแบบ เออ
แต่ละทัด
หักคักแนวนึงไฟดับนะถ่ายคลิปสำบาย <laughs> บ่ได้ยินเสียงตู้
เออ เออแม่นอยู่ ไผมันเสียงดังบ่ได้เข้าเนาะ
โดยที่นี่เนาะทางอันเว้าโซเพิ่นเลยว่าอันให้ข่อยเอาเงินให้อันทางสร้างไฟเพิ่นนี่เด้อเพิ่นน่ะข่อยก็เลยโทรใส่เว้าเสียงว่าเว้าเสียงว่า
เออเอาให้แล้วก็สิเอาให้
เออเอาให้นี่เด้อเอื้อยล่ะว่า
ให้บอก
หรือว่าเจ้าสิเอาเงินเจ้าให้บ่ <laughs> อ่าเจ้าบ่มีแล้วข่อยสิเอาเงินข่อยให้ก่อนบ่เสียงว่า
หลายหลายบ่ได้หลายบ่ได้เพิ่น
สองแสนห้าเพิ่นน่ะบ่เสียงว่ารบกวนให้เอื้อยเอาให้ก่อนนี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นกำลังมาฮอดบ้านนาเตยเพิ่นว่าว่าทางสร้างเพิ่นว่าสิเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
เมื่อแล้วอยากเข้าแล้ว
อย่าเข้าแลข่อยก็บ่ได้ถือข้าวมาซ้ำ
ก็บ่อยากเข้าแล้วยังกินข้าวพากันกินข้าวน่ะ
จักว่าแค้นน่ะจักมีน้ำกินอยู่บ่
มีอยู่
บ่
เฮ็ดอยู่ <laughs> กันบ่พริก
<laughs> กินข้าวกับหยังอะนะ
ห่อส้ม
เออ
ห่อส้มบ่เชียงซื้อมาแต่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะซะอ่ะอ่ะยื่นให้เพิ่น
เออเออเออ
เด้อหน้าตาเด้อ อ่ะขอบใจคันว่ามันบ่มาแล้วก็จั่งโทรให้มาเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ไฟบ่มาเนาะ
เออมามาพายันไปรับอยู่
อื
ถ้าบ่ไฟมาอยู่กลางบ้านข้อยก็แล่นออกมาเบิ่งอีก
ม โดยโดยอ่ะมาเช็คเบิ่งให้แหน่เด้อ
มันมันบ่เป็นหยังนะสายนี่แถวนี้มันมี
ได้ได้ได้ขอบใจขอบใจ
อืมอ่ะขอบใจคือกัน
สายใหญ่ เออความมุกเข้าใจกันนั่นแหละเนาะ
โดยโดย เกือบเด้กระต๊อบน้อยเบิ่งมันเบิ่งได้เฒ่าดองเอ้ยยันว่า
เออ เดี๋ยวนอนตะเกาก็ใส่อยู่แน่ดูได้เป็นหยังเฮ
อืม อืม มันสุกมันเมื่อยเด้ซะ
เออ
แบบทานเฮาแล้วดังกูมือลาย
มันสิแม่น ย่านแม่นอยู่
<laughs> คนคือกันแหละเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นหลาย
เสียไผแล้วนะก็ เอามันลงมาตัดเตยอยู่นี่
อ
เตยมัดืเล่นลวดมัดนะ
ม อือๆๆ
ตอนแรกก็ต่างอยู่แต่ขิวอยู่ว่ามันขิวมัน
อืม
ลวดเนาะ
อืมคิดว่าคิวที่ว่าเฮาตัดนั่นติ
ไฟลมมันลมไปนะมันขิวอยู่ขิวตรวจตรวจอยู่
อาเอ้าอันใส่ลูกชายข้อยเด้
แล้วก็บ่ได้สงสัยว่ามันสดอยู่พี่เนาะก็ซื้ออยู่แล้ว
เออๆๆเออ
มัดเทคานใส่หยังเทแล้ว จับเอาสวรรค์มาในตัวที่แทงเสาตัวนี้เดียว
อือๆ อืมแน่ให้ลูกชายไป
ต่างแต่ว่าไฟบ่แรงนะมันลาปัดเสียบข่อยตัวนั้น
อื ม
มันมันนี่มาจับสายตัวนี้บัดนี้
โดยโดย
จับสายตัวนี้กับสายตัวนั้นเออคืออ่อนน่ะไฟนี่คือฮ้อนแท้ว่าสายมันฮ้อืน
อ ม
อ่ะสายฮ้อนมันช็อตเลยตัว
แดดมาโลดติ
ไปเบิ่งอยู่ไปเบิ่งอยู่กระดานไว้ว่ะแล้วมาถอดเบิ่งตัวนี้
อือๆ
บ่ได้มีหยังได้ดอกจ้ะนะ
อือๆ
แม่นอยู่บ่บ่มีก็เสียเบิ่งคักตัวเสียบ่ตัว
อืม
<laughs> เสียเบิ่งอยู่ว่ะ
อืม
เสียเบิ่ง แล้วบ่ดึงสายนั่นว่านี่
อืม
ใหม่แล้ว
สั่นละพอแรงเนาะ
มันใหม่แล้วประตูไว้แล้ว
<laughs>
เห็นแล้วใช่ตัว
อืม
ใหม่เลย
อืม กิ
ผิวว่าโมเมนต์ผิวยันมันนี่ได้เหรอ
อืม แล้วมาแล้วกูดเบิดแล้วว่ะเนาะเราว่าเนาะ อิ่มแล้วกินข้าวนะ
เอออิ่มแล้วอิ่มผมยาผมเจ้าเอื้อนยาแล้วก็จะไปกินน้ำ
จักว่า จะจักว่าบ่ทันได้อิ่มข้อยเอิ้นมาก่อน <laughs> โอ
ผมยาน่ะยาแล้วค่อยไปสิย่างมากิน้น้ำ
เออๆๆ
น้ำก็ใกล้จะเบิดแล้ว ยังไม่ทันได้ทั่ว
อ่าจักหน่อยบ่เสียงกำลังมาตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นก็เพื่อสิออกแต่เวียกแต่งานแต่เรือนแต่ซานเพิ่นเนาะ
เออก็ธรรมดาแหละ
อืม แต่ละคน คือข้อย
เพิ่นว่าสิมาอยู่ได้มื้อนี้มาพัดเพิ่นว่าจะมาขุดหนองน้ำ
เออซุมเจ้าบ่ได้ขุดบ่
บ่แล้ว
อืมแบบแบบเฮ็ดก่ออย่างเดียว
ก็อย่างเดียว
โอ้ให้เจ้าของเรือนเพิ่นขุด โอ้
ก็กับสาบ
อืมๆ
นั้นก็เทพื้น
อืมเท่าใดค่ะแบบรวมเบิดค่ะ
รวมเบิดหากะ
ทั้งสาบทั้งเทพื้น
ทางก็คันไหลตกอยู่ สามหมื่นห้า
รวมเบิดทั้งสาบทั้งก่อบ่
มันเอาเป็นตอนนี่ตอนไปตอนมัน
อ๋อ อ๋อๆๆรวมแล้วตกอยู่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเออ
ทั้งเทพื้นเทหยังเบิดเลย รวมทั้งก่อทั้งสาบทั้งโบก
กันโบ
อืมตกอยู่สามหมื่นห้า
อันนี้ก็เขาว่าติดบ้านก็ต่างหาก
อืม
คนเอาเป็นมันมันเอาไปแบบว่าเป็นวักนะ
คือกันแล้วของข้อยก็ติดบานต่างหากสร้างเพิ่นขอเมื่อเฮ็ดอันรั้ว สามมื้อแล้วว่ามื้ออื่นนะสิมาสร้างก็ได้ก็เลยบ่ได้ติดประตู
จมโยจมสร้างก็บ่มาสร้างเดี๋ยวนี้
<laughs> เพิ่นลาพักเพิ่นครอบก็แต่มื้อนั้นสิเมื่อเฮ็ดรั้วแล้วว่า
เออ ยาวเพิ่นมาสร้างมาเพิ่นแปลงไผนะแต่ว่าก็นำมาแล้ว
<laughs> พูดแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมาติดประตูให้ฮะก็ได้เพิ่นก็เลยครอบบอกอิหยังแล้วก็สามมื้อเด้อเหรอสามมื้อนี้แหละ
เออ
มื้ออื่นเพิ่นคือสิมามื้ออื่นนี่
อืม
มันก็เลยเงียบแล้วเนาะบ่มีคนมีแต่ทางซุมเจ้าโห
อืม เยี่ยมแล้ว
ใครดอกเฮ็ดก็ไวอยู่เด้จะว่าแล้วมื้อนี้บ่จักซุมเจ้าก็ได้
บ่บ่ได้เอาได้มันคานเด้
มื้ออื่น มื้ออื่นเนาะ
จังว่าบือนี่จักจังได๋ก็ยังยังบอกบ่ถูก
อืม มันบ่ได้นอนเนาะ
อืมมื้อนี้ข่อยยังบ่ได้พอห้องมื้อนี้
มื้อนี้
อืม
ไปนี่แม่ซะเที่ยวมาแต่นี่บ่ไฟสดเลยเที่ยวมา
เรียกว่าอะไรใครอยู่แล้ว
โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังนะขอบใจ
เออมาแล้วขอบมุขอบใจอ่ะสบายด
อ่า โดยโดยีเนาะอ่ะทางเฒ่าดองเพิ่นก็เอิ้นเฒ่าดองและเพิ่นนี่เป็นน้องพี่อ้ายเฮาเนาะก็เลยเอิ้นเพิ่นเฒ่าดอง
คือกัน
ฮะ
คือกัน
คือกันกับไผ
คือกันก็พอ
อันนี้ บ่แล้วเพิ่นนี่เป็นน้องพี่อ้ายแม่ เห็นบ่เอื้อยจินที่ว่ามาเล่นน้ำเพื่อนแม่บุญขาวๆค่ะ
เห็น
อันนั้นแหละพ่อของเอื้อยจินน่ะเป็นเป็นอ้ายผู้นี้ พ่อของเอื้อยจินน่ะ แต่เราเป็นพระเฒ่าบ่เสียงอันนี้ค่ะ ว้าจ้ะโอ้
อืม
จะกินแกงเฮ็ดเผึ่งเด้ไผเด้สิได้เฮ็ดเผึ่งก่อนหมู่ปีนี้เนาะ
เอาเอาน้ำใหม่มานอน
ใส่
เด้ในตารถ
หน่อไม้หยังหน่อไม้หวานนะมาเบิ่งดูหาเอามาเบิ่งหน้าเบิ่งหนวดมันดู
ทำไมวะ
โอ้ต้นหน่อไม้หวานว่าซั่น โอ้ยมื้อนี้คือลมแท้มื้อนี้สาวนวลบ่มาบ่มื้อนี้เนาะ อืม สาวนวลชวนชื่นโอ้ยบ่คักแล้วไฟบ่มาสอบแล้ว
ไม่
โอ้ยอันนี้บ่หน่อไม้หวานนะ เอาเก็บมาเบิ่งดู
เออบุญแกะที่มึงนะ
อันนั้นแหละสิซีมเบิ่งนี่
แกะแกะ
ป้าบาดนี่เบิ่งเพิ่นว่าเอาหน่อไม้หวานมาให้ซีม บ่ต้มก็หวานนี่ตัวให้ก็กินหน่อไม้ดิบบ่จักดอกอันนี้
กินเลยหวานอยู่
แม่นซะบ่พี่มานั่งพี่คุณเจ้าก็ได้ เบิ่งเบิ่งสิซีม ป้า ทางการพี่น้องเอ้ย อ่ะ สิซีมหน่อไม้หวานว่าซั่น อืม ช่างมีนะโอ้
กินเปลือกมันก็ได้มันแห้งหวาน
อืมซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ยมาน้องเอ้าสร้างมีแท้
แม่บุญ
หึ
กินอันนี้แห้งหวานคักตัวนี้
ยังบ่แล้วผู้เฒ่ากินบ่ได้ต้องเด็กน้อย กินทางนี้ผู้ใหญ่กินทางนี้ เอาสร้างมีแท้หน่อไม้ก็ได้ ฮักกับน้ำใสอันนี้
เอาอยู่ก็
โกใส่เฒ่าดองเจ้าเคยกินบ่หน่อไม้บ่ขม
ก็เด้
บ่แล้ว
ซื่อๆอยู่นี่
เอามาได้ไหน
เอ้าน้องเพิ่นเอามาให้ซิมเพิ่นว่า
เออแล้วบ่เคย
อันนั้นแหละจังว่าเดี๋ยวนี้หินะ
พ่ออยู่ไหนหน่อไม้
อืมเนาะ
บางเทื่อมันก็จ้ำแบบเอาอนามัยนี่จ้ำแจ่วดิบๆกิน
อืม อย่าลืมเด้อเดือนหกก้นมาให้แม่ต่อหนึ่ง
โดย เห็นเพิ่นปลูกบ่หลายแถวบ้านนะ
อืม
มีมีหน่อมันอยู่บ่ล่ะมีลำมันนั่นอยู่บ่มีเบี้ยอยู่บ่ล่ะ
อันนั้นแหละจังว่าเดี๋ยวนี้จังว่าสิคออยู่คันมีนี่ โอ้ย อืมสร้างเป็นแท้นี่สิบ่ยึงท้องอีกบ่เฮ้ย
บ่
บ่บ่ยืง
บ่ยืง
ถุงยางใหม่พร้อมสิไว้สาวนวลชิมนำกันไว้สาวนวลสิว่าตัวเราอืมไว้ชูบาสีชิมพร้อม <laughs> สาวนวลเอาไว้อ้างสาวนวล
แม่บุญใส่ถุงพิษบ่
เอาตั้งเอาออกแล้วทางนี้มันมีขนเด้
เออ
สาวนวลมากก็ให้เราอันล่างก่อนเนาะมัดไว้ก่อนอืม
เราแบบเราตำแจ่วปลาแดกเราก็จ้ำแล้วเราก็กินกับข้าว
อืมสร้างมีเนาะ
แซ่บ
โอ้ยน้องบ่เคยหูเคยเห็นจักเทื่อเด้
กอก็คือกอหน่อไม้บงธรรมดาหั้นแหละ
เออก็จะเกิดมาได้หาก็เห็นครั้งแรกได้นี่หน่อไม้แบบนี้
เกลี้ยงเกลี้ยง
อืม
ได้กินทุกยาม
ฮดบ่ตกแรงนี่ฮดเอา
รด หมั่นรดน้ำมัน
อื
มันก็
ม
ยามแลงแลงอั่นหน่อไม้หยังก็บ่เกิดมันก็เกิดเป็นแบบ
แหนง
อื
แหนง
มอืมมาปลูกไว้ปลูกหมดแล้วเดี๋ยวฟ้าปลูกตอนนี้โอ้มาเลยให้ไปส่งสร้างไฟไฟมาสร้างมาสอบไฟป๊าคันว่าถึกมาฮอดบ่เห็นตูบน้อยพอแห้งแล้วเนาะ
ไผมา
แม่บุญ
หือ
ผ้าห่มก็อยู่ใกล้ๆส่ำนะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยสร้างว่าเลยเป็นตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยไฟไฟมาแล้วบ่ทางผู้ล่ะอ่าไฟยังบ่ทันมาได้
เราเห็นเขาเปิดเพลงอยู่นะแถวนอก
เอ้านี่โทรถามเจ้าของดินเพิ่นกินนี่เพิ่นอยู่ตูบนี่ไฟบ่มาแล้วว่ะคันมันมาแล้วเราสิมาอันอันนั้นให้แล้วว่ะ
บ่แม่นคนละสายบ่เนาะ
บ่เพราะว่า
เห็นเขากินดองหั้นเดะ
แม่น
ว่าเพิ่นเอาจักรเด้น่ะถ้าไฟบ่มาแล้วเพิ่นสิมีจักรไฟต่างหากได้หลายสาบานแม่บุญเพิ่นสิมีจักรไฟมาตั้งเพิ่นเตรียมอยู่แล้วเพิ่นเตรียมอยู่แล้วอันที่ว่าขึ้นเฮือนขึ้นศาลนี่
เราขี่รถมาเราก็นึกว่ามันแบบเขาเจ้าขี่รถใหญ่เดะสิรดน้ำ
แบบ รถแห่รถเจ้าบ่าว
อันอยู่ทางเข้านี่บ่แม่นบ่ติ
ขี่แห่เดะคนบักหลายหลายเราก็นึกว่า
เด้อยู่ในบ่อนเรือนหลังแบบนี้แต่ว่าสีอันน่ะ
อ้าว
เขาสิสีนั่นใช่บ่
บ่บ่แม่นบ่ใช่ทางเข้าบ้านพุทธีเพิ่นเฮ็ดหยังซะอยู่นี่
อันน่ะเพิ่นทางข้าง เพิ่นหั้นทางข้างบ่อนอันต่อหน้าร้านอันนั้นหั้น
เพิ่นขึ้นเรือน
เพิ่นขึ้นเรือนแล้วเพิ่นทางข้างอีกบ่อนกกหมากกะทันหั้นเดะ
อ๋อ
บ่อนขายน้ำมันหั้น เพิ่นกินดอง
อ๋อบ้านแม่บุญนี่เบิ่งถึกมื้อใดก็กินดองโอ้เพิ่นกินดองเฮาผัดกินกระเป๋า <laughs> ไปดองเพิ่นเบิดแต่เงินนะ โอ้มันวันที่ยี่สิบสองแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ว้าย
มื้อนี้วันที่หยังที่ยี่สิบบ่
ที่ยี่สิบมื้อนี้
ที่สาม
เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ จ้างเพิ่นมาแปลงไฟ เฮาก็เลยอั่นจ่ายเงินให้ช่างเพราะว่าทางอั่น เจ้าของที่เพิ่นเนาะ ให้เฮาจ่ายให้ท่าแหน่เพิ่นน่ะเพราะว่าทางบ่เสียงบ่มาพี่น้องเอ้ยที่สมุน ที่ว่าให้ทางบ่เสียงเพิ่นจ่ายก็เพราะว่า ทางเพิ่น เฮ็ดทางเรือนบ่พัดเนาะคันเซาให้สมุนจ่าย เฮาก็บ่มีเงินคือกันเด้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่าใช้ไฟนำกันเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดเสียเฮาก็ต้องผู้นั้นต้องซ่อมจังซี้นะ คันสิให้เฮาซ่อมเฮาก็บ่บ่มีเงินบัดนี้เพราะว่าทางเฮานี่จ้างดึงลงมาก็เจ็ดแสนแล้วใช้ใช้นำกันได้แต่ว่าเวลามันพังมันไหม้ไปซี้เฮาก็ต้อง เฮ็ดเรือนไผก็แม่นผู้นั้นจ่ายเนาะ เฮาก็ต้องไปแบบนี้คันว่าละสิบ ยี่สิบพันนี่ก็สิจ่ายให้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันบัด สองแสนห้าเนาะทีนี้ สองแสนห้าโอ้ไปเบิดมื้อเท่าใดมื้อก็บ่ได้ได้ไปดำนาจ้างก็ห้ามื้อพู้นแหละ มื้อละห้าสิบพันเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวมากินบ่มื้อนี้
บ่
จั่งนั้นเพิ่นว่าหิวข้าวอีกเด้ ป๊า น้องเอ้ย เฮ้อ แต่กี้ว่าสิ ไปเวียกทางนั้นพอดีเจ้านั่นไปว่าไฟช็อตเด้อก็เลยกายมาเลยแม่บุญก็ได้ฟ้าวมาเลย ฟ้าวมาว่าไฟมันเฮ็ดจั่งใดคือว่ามันช็อตแบบใดเนาะก็เลยอยากมาเบิ่ง มันอาจสิเฮา คืออันช่างเพิ่นว่าแหละเฮาใช้อาจไฟมันอาจสิอ่อนเนาะบัดเฮาใช้แล้วบัด แรงงานมันเลยหนัก เพราะว่าทางเฮาทางนี้ก็ใช้จอดไอ้สี่เรือนมีแต่ใช้ไฟทางนั้นเนาะทางนั้นอีกบัดนี้เรือนสองหลังมันก็เลยแบบ มันก็เลยไหม้ว่าซั่นซะ มันร้อน มันเมื่อยทนแหละ มันหยังนะ หึ อ่ะจั่งใดก็เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งรอบๆทางเรือนอีกก่อนเฮาก็ได้ สิกลับไปเลาะเบิ่งทางพุ่นก่อน น้องพากันเฮ็ดหยังอีดีดหูกันบ่บัดนี้ หือ อ้าวเบิ่งแหน่เพิ่นปลูกมันเพิ่นน่ะ ว้าคักอีหลี
ถ้ายิงบักซีถ้ายิงบัดนี้แหละ
เออลองเบิ่งดูหะ เอ้า <laughs> นี่ดิ <laughs> ตายก็รอ อืม อยากกินอัน แม่เป้งมดแดงได้ขั่วแห้งๆกิน ก็กับหัวสิงไค
บ่ไหวยามนี้แพงได้แม่บุญ
แล้วก็ ใบผักอีเลิศห่อกินเมี่ยงบัดเฮ้ยตำหัวสิงไค
ถ้าดักแด้เดะซะ
แม่เวิ้น กินบ่ตำบักแตง
แล้ว ฮะตำบักแตงไม่ใช่
ยังสามหมาก
มีเครื่องบ่อื้อบ่ได้เอาบ่ได้เอาข้าวมาตำ
มีเครื่องหมด กินละล้า
บ่อยาก แม่บุญบ่กินกินนั่นล่ะ แม่บุญฮ้อนท้อง
เราลืมเอาข้าวมา
บุญบ่ได้ลืมแล้วแหละบ่ได้บ่ได้เอามายัดไว้อยู่ ตั้งตั้งไว้เฮียงกันอยู่ก็ลืมคือเว้าหั้นแหละ
อ้าว
มากินประมาณตอนเก้าโมงแล้วก็มาเลยข้าวเช้า
บุญกินข้าวกับหยังวะเช้า
<coughs>
กินข้าวกับตำเห็ดมาทางเต่าก็ตำเห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง
ซื้อเอานำเซโน
ถ้า ถ้าตำเห็ดเราต้องเห็ดปวก
เออเห็ดเฟืองก็แซ่บ
แซ่บเห็ดปวกฮะ หอม
มันบ่มีแหล้วอยากอยู่เดี๋ยวนี้
คือว่าเราได้ยินเขาว่าปีใหม่หั้น
ฮะ
เขาหลิ้นวันที่สิบฮอดวันที่ซาว
ปีนี้ นางนางสังขารขี่ม้า
อาแม่นหั้นแหล้วเพิ่นเล่นหลายมื้อแล้วบัดนี้อย่าแหล้วเล่นหลายแม่บุญก็
วันที่สิบฮอดวันที่ซาว
บุญก็บ่ได้อยากเล่นสิไปเล่นอะโลเด้ได้ย้านเด้
บ่ เอิ่ม ปีนี้แหละ
อย่านเด้อันตรายแม่บุญนี่บ่ได้นั่น
ปีใหม่แต่ละเทื่อหั้นบ่แม่นหยังเราระ
สามมื้อ
เราระมัดระวังหั้น มื้อเขาแห่หลักบ้านบักม่วงเบิด เขาขึ้นไปหานลงหานลง
หือ อ้าวคือว่าแนวนั้น
เขาขอ ขอนำพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็ว่าเอาโลดแหละ ขอว่าสองสามหมากเด้อ บัดแล้วฟ้าบักเอาบักเอา
<laughs>
บ้านแม่บุญก็เคยบ่ล้างบ้าน
ล้าง
เคย มันเป็นบุญพู้นแหล้วเพิ่นล้างบ้านบุญบั้งไฟบุญใหญ่พู้
บ่ อันปีใหม่แล้วเพิ่นล้าง เพิ่นล้างบ้านเดะ
จะ
ล้าง ล้างบ้านแบบเราเอา อั่น แบบ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดะ ได้ล้างบ้าน
จะล้างพระแล้วเอาพระลง
บ่ อันนี้ล้างบ้าน แบบเราเอาข้าว
ปีสุดท้ายเด้ตอนสุดท้าย
ข้าว บักเผ็ดปลาแดก แป้งนัว
อืม
แล้วก็เอาเบียร์
เอาเบียร์ล้าง
เบียร์ตั้งอยู่นี้ตอนต่อหน้าบ้านจอดหนึ่ง
แล้ว แบบเพิ่นก็เอาน้ำอบน้ำหอมมาแล้วเพิ่นก็
อืม
ถอกใส่เราเดะ แล้วเราเพิ่นก็ไป
สร้างมา
อื
ใส่บ้าน
ม
สร้างไผ
อืมๆๆๆๆสร้างไฟคนละสร้างติ
แม่บุญเห็นแฮ่ง แฮ่งสิม่วน แบบเฮ็ดหน้า หน้าลิงใส่ เอาขี้หมิ้นหม้อทาใส่
บะ โอ้มีคนทาอีกบ่
โดย
มี
เออบัดสงกรานต์น่ะบ่
โดยมื้อ
เพิ่นแห่ไปตามบ้านบ่
แห่หลักบ้านแล้วเพิ่นแห่ไปตามบ้าน
อื มบ่บ้านนี้บุญบัดบ่มีว่าซั้นมีคันว่าบุญบั้งไฟนี่มีอยู่
เอาน้ำอบน้ำหอมมาเดะ
ไปมาเมื่อส่งก็ได้กินนี่
ลงไม่ใช่
ส่งอยู่ตู้บ่โซพุ่น <laughs> แล้วอยากเมื่อโดยโดยอ่าเพิ่นมารับเอาหมู่เพิ่นเมื่อส่งแหละแล้วอยากเมื่อเนาะ
ม่วนใด
อืม
แบบ
บ่บ้านแม่บุญบ่ได้ล้างแบบนั้น
ม่วนเพิ่น เพิ่นตีพิณ เปิด เปิดตู้มานำ
อืม
ฟ้อนไปนำทาง
มีดีเจพร้อม
อืม มีดีเจพร้อมไผเป็นอืม
<laughs> เราบ่รู้ ถ้าแม่บุญเห็นแฮ่งสิม่วน
บ่จักแหล้ว
แบบ ขี้หมิ่นหม้อ
เพิ่นเพิ่นเคยล้างมื้อใด
เพิ่นล้างมื้อสุดท้าย
อ
ยามบุญเด้
แบบ
ืม
อันนั้นสรงพระแล้วมื้ออื่นตอนบ่ายโมงเพิ่นก็มา
บุญปีใหม่
อื
บัดนี้ ขึ้นบัดนี้ เอาพระขึ้น
ม
พระขึ้นแล้วเดะ
อืมๆ
มา
พี่ว่าเพิ่นมาพี่ว่ามาธาตุบ่หรือว่าหลักสิบบ่
แถวหลักสิบสองขึ้นไปเดะ
เพิ่นเลาะทางถนนใหญ่แล้วบ่
แม่น เพิ่นเลาะทางถนนใหญ่แล้วเพิ่นก็เข้าในบ้านบัดนี้
อ๋อ
เขต
อืมๆ
เขตในบ้านหลักสิบเอ็ดสิบสองนี่
คือสงกอกสงกรานต์คือกันจะไปเล่นนะโลเลยเด้ย่านรถย่านลาตำเพิ่นบ่ตำโตโตก็ตามเพิ่น เล่นกุกุโมโมไปแล้วพอ แม่เฒ่าเราเป็นหยังมื้อนี้เราบ่เจ็บกะโตบ่โทรว่าเราชวนขี้ดินเมื่อวานนี่
โอ้เราเจ็บเด้จนไข้
อืมไข้
เฮาน่ะอันนี้ไข้นี่
อืม <laughs> พากันทำงานแม่เฒ่ากับหลานเนาะบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะล่ะเรือนเจ้าของ
น้องก็บ่มาช่วยน้องก็ด
<laughs> น้องก็
สามมา
เออ อ่าบ่เป็นหยังเนาะแม่บุญก็ไข้คืนนี้แม่บุญก็โชคชัยก็ไข้
ฝนตกมื้อวานนี่ค่ะ ใครแต่แม่บุญบ่เข้าไปทางใน
คืนนี้
เขาเจ้าพะลาดแถวน่ะ
อืมบ่เข้าแล้วข้อยย้าน
บางเทื่อรถก็คา
อืมโชคชัยก็ไข้แม่บุญก็ไข้คืนนี้พากันโชคชัยก็ยังบ่ได้ส่วงอ่ะแม่ก็ไข้ เมื่อคืนนี้
ไข้หวัดบัก
จักไข้หยังรู้แต่ว่าไข้จักสิมันไข้หวัดจักสิมันไข้หยังบ่สำบายเมื่อคืนกินยาเบิดเท่าใดก้อน
เจ้าบ่เห็นบ่เขาลงเฟซ
ลงหยัง
เขาบ่ให้กินซี้นงัว
อันนั้นแหละจังว่าแม่บุญสงสัยซื้อซี้นมาแต่ซิโน มาย่อยไว้สงสัยซี้นงัวตาย
ซี้น
โอ้ยอันตรายอีหลี
ซี้นงัวนี่หั้นบ่ให้กินเขา
เพราะว่างัวตายช่วงงัวระบาด
อืม
สิระวังแล้วบ่ซื้อซี้นตลาดบัดนี้เนาะ
วันหนึ่งมาก็
อืม
หมูก็ระบาด วันหนึ่งมาก็งัวก็ระบาด
บ่หมู่คันมีเพิ่นก็ข่าวมาโลดอันนี้เห็นมันตายโคโลโคโลกลางไร่นางัวก็ได้
คือ คือเลือดเป็ดคือกัน กินแล้วมันสิช้ำแนวนี้ค่ะ
แม่บุญบ่กินแม่บุญบ่กินได้เลือดแปลง
แดงเป็นจุดเป็นจุด เราบ่เคยกินนะ
แม่บุญบ่อยาก
เห็นผู้เฒ่าเขามักกิน
กินแล้วผู้ใดเพิ่นมักเนาะอ่ะสบายดีป้าลุงเดี๋ยวแม่บุญสิไปเลาะเบิ่งเฮือน
โดยสบายดี
ก่อน อืมสิได้เกิบบาดนี่เด้อเบิ่งเด้อ โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะอ่ะเฮาก็ เลาะเบิ่งเฮือนซานก่อนบาดนี้ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยรอสร้างมันมาใส่บานประตูอ่างประตูก่อนเฮาก็ได้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อที่เบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ขอบคุญขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจบุญที่ไว้วางใจเฮ็ดเฮือนให้น้องเมย์สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดี